สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปแบบ Random กับแม่หมอ Toeyly นะจ๊ะสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ ก็คือหัวข้อที่ว่าความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป มาเราไปดูกันเลยก่อนอื่นแม่หมอขอดูหน่อยนะคะ ขอดู ความสัมพันธ์คร่าวๆนะคะ ส่วนใหญ่ของชาว Random นี้ก่อนนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง แม่หมอขอ5ใบค่ะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณและเขาคร่าวๆก่อนนะคะ ลองฟังดูนะว่าตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะใบแรกนะคะ The High Priestess เด็กถือเหรียญนะคะ และอะไร9ดาบ และอะไรเด็กถือไม้นะคะ และสุดท้ายเป็นอะไรเป็น5ไม้นะคะ ใต้สำรับเป็นอะไรใต้สำรับเป็น7ดาบนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบหลบซ่อนอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย แล้วก็มีคนคนหนึ่งทวงถามว่าตกลงจะเอายังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ ผลสุดท้ายก็เลยทะเลาะกันมีปัญหากันขัดแย้งตอนนี้ก็เลยมีความที่ไม่เข้าใจกันอยู่อะไรเงี้ย มีคนทวงถามว่าเมื่อไหร่ จะทำให้ดีขึ้นสักที เมื่อไหร่เราสองคนจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันโอเคสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คุยกันยังไงก็คุยไม่เข้าใจนะคะ ก็คือโดยสรุปเลยก็คือความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้นะคะ คือหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ชัดเจนหลบๆซ่อนๆ มีคนทวงถามว่าเมื่อไหร่จะชัดเจนสักทีจะเอายังไงต่อไป อย่าปล่อยให้มันค้างคาคาราคาซังอะไรอยู่แบบนี้เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ก็คือยังมีปัญหายังไม่รู้ว่าจะเอายังไงจะแบบว่าคลี่คลายปัญหานี้ยังไงอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าแล้วปัญหานี้จะจบไหม มา และความสัมพันธ์นี้จะจบไหมจะเป็นยังไงต่อไป และปัญหานี้จะจบไหม และหมอก็ขออีก5ใบค่ะ จะคลี่คลายไหมจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ใบแรกนะคะอะไรเอ่ย3ถ้วย ใบที่2นะคะ9ไม้ ใบที่30เหรียญนะคะ Hermit นะคะและสุดท้ายเป็นอะไรเอ่ยสุดท้ายเป็นอัศวินถือไม้นะคะโอ้โหใต้สำรับเป็นและใต้สำรับเป็น9ถ้วยนะคะความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปจะได้คลี่คลายไหม มีความรู้สึกว่า <coughs> จะได้คลี่คลายไหมจะได้คลี่คลายอ่ะโอเคสรุปเลยละกันแม่หมอว่าได้คลี่คลาย ได้ดีขึ้นในความสัมพันธ์จากที่ตอนแรกความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ชัดเจนมีคนคนนึงยังเป็นตัวเลือกของอีกคนนึงอยู่อะไรแบบเนี้ยแต่พอหลังจากนั้นอะถ้าเกิดว่าคุณเป็นตัวเลือกของเขา ต่อไปเขาจะเลือกคุณต่อไปเขาจะให้คุณเนี่ยนะคะเป็นตัวจริงแล้วก็คือแบบว่าแก้ปัญหาต่างๆที่มันค้างคาอย่างที่มันแก้เปิดไปอ่ะทำให้มันดีขึ้นทำให้มันแบบว่าพยายามพยายามสุดๆเลยเพื่อให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบว่า คุยกันหันหน้าคุยกันด้วยความเข้าใจ อะไรแบบนี้ค่ะแล้วทำให้ ความสัมพันธ์มันดีขึ้นกว่าเก่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นรักตัวเลือกแล้วคุณคือตัวเลือกของเขาเขาก็จะเหมือนกับว่าจบทุกอย่างแล้วก็มาให้คุณเป็นตัวจริงนะคะเป็น10เหรียญให้คุณแบบเลือกคุณแค่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าเรื่องราวสลับกันกลายเป็นว่าตัวคุณเองมองเขาเป็นรักตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวต่อไปปัญหาที่จะได้คลี่คลายนะคะคุณอาจจะได้ลงเอยกับเขาคุณอาจจะได้ หรือไม่คุณอาจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะตัดปัญหาอะไรเงี้ยก็คือสรุปแล้วอ่ะ ต่อไปนะคะความสัมพันธ์จะได้คลี่คลายความสัมพันธ์จะดีขึ้นแล้วก็อาจจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองจ้า ก็คือเป็นไปได้ด้วยดีนะก็คือจะดีขึ้นกว่าตอนเนี้ยกว่าตอนที่มีปัญหาค้างคาคาราคาซังกันอยู่แบบนี้จ้า ประมาณเนี้ยค่ะก็ได้คลี่คลายกันระดับหนึ่งเนาะได้แบบ แต่แม่หมอว่าความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบ รักตัวเลือกความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าอะไรแบบนี้แน่เลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะต้องเหลือคนคนหนึ่งสุดท้ายแล้วนะคะคุณและเขาก็จะได้ชัดเจนได้แก้ปัญหาร่วมกัน คลี่คลายปัญหาให้มันดีขึ้นนั่นเองค่ะและนี่ก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะชมคลิปแล้วไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องราวของเราพลังงานไม่ตรงนะคะอยากจะมาสอบถามส่วนตัวหรืออยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะก็ทักมาหลังไมค์ได้ค่ะตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้นะคะอยากลงเรียนไพ่ยิปซีอยากคุยกับแม่หมอแก้เหงานะจ๊ะเหงาเศร้าปรึกษาปัญหาชีวิตอะไรก็ได้หมดเลยนะก็ทักมาจ้าทักมาแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะคะ